สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไส้เด้อครับผมอูนำไส้จะพาพ่อพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันๆครับผม ก็ มาถ่ายคลิปอยู่ สวนดอกไม้ครับผมนี่แหละครับ ต้นบักม่วงก็บังหมดเลยเด้อครับผม เป็นดอกเต็มเลยเด้อครับ บรรยากาศก็ร่มรื่น เย็นสบายครับก็ มีคลิปแนวทางตัวเลขมาให้พ่อพี่น้อง FC เช่นเคยเนาะครับผม ก็เป็นเลขของปู่ป่าช้าเด้อครับก็มาให้ FC ทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับก็ กราบขอบพระคุณปู่ป่าช้าเด้อครับที่ให้แนวทางอูน้ำใส ให้มาถ่ายทอดให้พ่อพี่น้องทุกคนเนาะครับ ก็ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อครับผม เอา อูน้ำใสก็อวยพรให้ FC นะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ เจริญรุ่งเรืองมั่นๆนะครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ปู่ป่าช้านำกันได้เลยครับ ครับผม ปู่ครับ
เจนบ่น้อเสียง
อูน้ำใสกราบนมัสการครับปู่
ขอเจริญพรเด้อหนุ่ม
ครับ
หูน้ำชัยและก็ครอบครัว ทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับปู่
ก็ตอนนี้หลวงปู่ก็อยู่ ปราสาทแต่ว่าบังเอิญปราสาทนั่นเป็นเฮ็ดนั่นให้เป็นธรรมให้ทำสำเร็จแล้ว
อืมครับผม
สำหรับมาเนี่ยเป็นพัฒนาเมื่อกี้นี่โยมมา เจ้ามา เกี่ยวกับก้อนสิเขาเรื่องหวยเรื่องเบอร์เนาะให้เว้าส่วนตัวจะน้อยโยมมารักษาตัว
ครับ ครับปู่
เพิ่นถือรถชน แขนหักขาหักแต่ว่าบัดนี้เขาเปลือกมาเอายาน้ำหลวงปู่หรือว่า
อืม
สมุนไพรเลี้ยงขาน้ำหลวงปู่ก็เลยหายเลยพระเจ้าก็เลยมาคุยมาผูกแขนให้นะ
อื
ผ่านไป
ม ครับ
แต่ว่าบัดนี้จังซี่เด้อวันที่16กุมภาพันธ์นี้ได้โตดีแล้วล่ะ16กุมภาพันธ์เป็นโค้งสุดท้ายเด้อ
ครับปู่
อาจสิตรงกับอาจารย์อื่นหรือว่าบ่ตรงก็ตามเพราะว่าหลวงปู่ได้มือวันพระนั่นน่ะไปนั่งภาวนาได้ ก็มี เป็นพระมาบอกเป็นครูบาอาจารย์ยางมาบอก
ครับ
ไปอยู่ห้วยขายแข้งนี่สร้างแปลงจังไดทุกหลายไปเลยว่าทุกอยู่หลวงปู่สนอก
อืมครับปู่
เพิ่นก็เลยบอกว่า ไปโปรดโยมแน่วันที่16กุมภาพันธ์นี้
ครับ
เอาทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวไปเปิดโยมแน่หาเทียบเป็นแนวทางหาเทียบถือ ถ้าบ่ถือก็จะสว่ากันนะ
ครับปู่
ก็จังซี่คนนี้เขาแล้วก็ขอ <coughs> ไอ้คนถามหาอูน้ำใช้หลายหลาย
โอ้ครับปู่ <laughs>
และเขาโอ้ หลายก็ไอ้ YouTube คิวก่อน YouTube ก่อนแรกๆมีคนโทรมาอยู่แค่ 2-3 คน
ครับปู่
อายุ YouTube อันสองมีคนโทรมาอยู่30กว่าคนแสดงว่า คนฟังเริ่มฟังขึ้นเด้เนาะ
ครับผม
แล้วก็มาบ่หยังดอกมาโทรถามก็เลี้ยงน้ำมันเลี้ยงผาของหลวงปู่นี่ล่ะรักษาโรค ทุกชนิดแต่บ่มันโฆษณาเด้ให้เขาเจ้ามาบูชา
อืมครับ
ไปใส่แต่ว่าสำเร็จดีหายดีทุกคน
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นคนมาหลายมาห่วยขายแข้งหลายเด้บ่คือเก่า ก็ขอบคุณอู๋นำชัยที่ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ใดอยากโทรหาหลวงปู่หรือว่าหลวงปู่ปราสาทก็โทรมาเด้อปรึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ครับผม
แต่ว่าปรึกษาหวยนี่ต้องปรึกษากับอู๋นำชัยกับ โยมแม่น้ำเชี่ยแล้วก็โยมพอ อันเก่ามาเชี่ยก็แล้วกันสำหรับเพิ่นเป็นอาจารย์เราได้สมือเป็นอาจารย์คำนวณเราได้
ครับปู่
โยมพอเก่ามาเชี่ยก็เก่งอยู่ได้เบิ่งติดตามตามหลวงปู่ติดตามนะ
ครับ
ตาม โยมแม่น้ำเชี่ยก็เก่งแล้วแต่ว่าบัดนี้อยากให้อูน้ำชัยน้ำห้อยตามคนลูกรอแต่ว่า อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งแต่งงานเด้ออย่าให้ยาเลยผิดหวังเด้ออูเอ้ย
ครับปู่ <laughs>
เบอร์โทรหลวงปู่ปราสาทขอกันหน่อยก็081 383 6798
ครับผม
081 383 6798ว่าเพื่อนหวยลาวพัฒนานี่จันทร์พุธศุกร์ เป็นหน้าที่คนขับรถปานแจะว่างได้ถือแล้วถืออีก จนว่าเจ้ามือเขาเจ้ามาบอกว่าจะบอกคนเด้อเลขลาวพะนะให้บอกแต่เลขไงเด้อพะนะ
อืม ครับ
เอาเป็นว่าเขาเรื่องกันทีเด้อได้3ได้4 นาทีแล้ว
ครับปู่
หมายความว่าหลวงปู่กับ ฝันว่านิมิตฝันบ่แม่นเลยคำนวณดีนี่วันที่16 กุมภาพันธ์ มีครูบาอาจารย์เฒ่าๆพ่อเฒ่าเติบละเฒ่าจน อายุเพิ่นประมาณเกือบ80 ปีเพิ่นมาบอก เพิ่นบอกว่าโยมเนี่ยโปรดโยมเนี่ยเด้อเลข3ตัวงวดนี้764พะนะ
ครับ 764เนาะครับปู่
3ตัวแล้วก็ข้างล่างให้เขาเจ้าซื้อไว้ได้57 นะ57พะนะ
ล่าง 57ครับผม
เพราะว่าก็เลยถามว่า57 57เป็นลางบอกเลยหลวงปู่เลยถามเพิ่นได้บอกว่าซื้อตัดเด่นทั้งล่างทั้งบนละ764 แล้วก็
ครับผม
57นะ764กับ57เด้อพะนะ
โอ้
ถ้าโยมถือกะ สิได้ทำบุญทำทานเนาะคันบ่ถือกะแชร์แนวทางเด้อ
ครับปู่
กะก่อนได้จบนี่ก็บ่มีหยังกะขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนโชคดี ผู้ใดมีปัญหาเรื่อง จังสละโรคภัยไข้เจ็บก็ติดต่อหรือว่าโทรมาหาหลวงปู่ปราสาท
ครับปู่
ตอนนี้หลวงปู่ปราสาทนี่ก็ มาอยู่ห้วยขายแข้งนี่คนมาวัดหลายมารักษาตัวหลายก็หายทุกคน
ครับ
ถ้าบ่หายเขาเจ้าก็สิบ่มาแต่ว่าเพิ่นเลขนี่ ของหลวงปู่บ่ให้เข้าดอกแต่ไปเข้าคนขับรถเด้ คนขับรถแต่ละงวดนี่จันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนานี่โอ้ยปันแกะว่างว่า
อืม ครับ
มันได้จังไดคนบอกกับผีเป็นนั่นแหม
<laughs> โอ้
ก็ได้อยากไปกับฝากเด้ออยากได้ลาวพัฒนากะ
ครับ
0813836798 เด้อโทรศัพท์กูและโทรศัพท์ของคนขับรถคือกันนะเบอร์เดียวกันนี่แหละนะ
ครับ ครับผม
ขออำนวยพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนโชคดี อย่าสุเริ่มหาเจ็ดครับ764 ขอเจริญพร
ครับ กราบนมัสการครับปู่ เอาครับอูน้ำไส้ก็ได้ตามคลิปแนวทางของ ปู่ป่าช้าเด้อครับ ก็เป็นเลขความฝันเนาะครับเพิ่นก็มาให้แนวทาง FC ครับผม เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับก็ก่อนหวยออกเนาะครับอีกบ่กี่วันเนาะครับ ก็ เป็นแนวทางตัวเลขครับผมเลขฝันบน764ครับ ล่างกะ57ครับผมนี่แหละครับ16 กุมภาพันธ์68ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับเป็นแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ได้เบิ่งนำกันเนาะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับเป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขครับผมเอาท้ายคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่ปราสาทด้วยครับที่ให้แนวทางอูน้ำไส้ได้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับให้ถูกหวยรวยเงิน อยู่มั่นคนยืนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับปังๆมั่นๆนำกัน สวัสดีครับ